นี่คุณมาทำอะไรเหรอคะ
คือ ฉัน
ถ้าจะเข้ามาเก็บเงินทำบุญคนพิการแล้วก็บริษัทเราไม่อนุญาตให้เข้ามานะคะ ฉันแนะนำว่าให้คุณไปขอส่วนบุญที่อื่นจะดีกว่านะคะ
คือ ฉันไม่ได้มาขอเงินทำบุญอะไรหรอกนะคะ ฉันมาทำงานที่เนี่ยค่ะ
ฮะ มาทำงานที่นี่ <laughs> ไม่ดูสภาพตัวเองสักบ้างเลย ฉันว่าคุณน่าจะมาผิดบริษัทแล้วล่ะค่ะ บริษัทเราไม่รับคนพิการ รีบออกไปเถอะค่ะ อย่ามาเกะกะแถวนี้เลย คนอื่นเขาจะทำงานค่ะ เชิญค่ะ ประตูอยู่ทางนู้น ฉันไล่ขนาดนี้แล้ว ไปสิ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเนยเสียงดังไปทั่วเลย
ก็ผู้หญิงคนเนี้ยเขาบอกว่าเขามาทำงานที่บริษัทเรา
นี่คุณเยลลี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณเยลลี่ที่ผ่านการสัมภาษณ์ออนไลน์ของบริษัทเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นดีเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณไปแนะนำให้รู้จักกับพนักงานคนอื่นในบริษัทเรานะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
เดี๋ยว ตัง นี่ แกรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอ
ก็เมื่อวานอ่ะบอสบอกมาว่าจะมีพนักงานใหม่เข้ามาในบริษัทเรา ไปกันนะครับ ทุกคนครับนี่พนักงานใหม่ในบริษัทเราชื่อเยลลี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะพี่ส้มนะ
สวัสดีค่ะ ฉันเฟอร์รี่นะคะ
ส่วนผมเนี่ยชื่อตังนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
มาค่ะ มานั่งใกล้ๆฉัน ตรงนี้ว่างค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าติดปัญหาอะไรเรื่องงานอะถามพี่ได้ตลอดเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
บอสนะบอสคิดได้ไงเอาคนพิการเข้ามาทำงานหรือว่าเป็นภาระกันแน่ เยลลี่ทำอะไรของเธอเนี่ยดูสิเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
คือว่าฉัน
เยลลี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำกาแฟหกเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
ตายแล้ว เอกสารเนี่ย ต้องเอาเข้าที่ประชุมตอนเช้าอะทำไงดีเนี่ย
ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ ขอโทษค่ะ
มาทำงานวันแรกก็ซุ่มซ่ามเลยนะไม่รู้ว่าผู้จัดการ รับเธอเข้ามาทำงานได้ยังไง
ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอไม่ได้ตั้งใจแล้วมันจะเป็นแบบนี้เหรอ
พอเถอะเนย เวลาเนี้ยเราควรช่วยกันแก้ปัญหาจะดีกว่านะ
เดี๋ยวนะ เอกสารเนี้ยทำในคอมตังนี่งั้นตังดูให้พี่หน่อยสิว่าไฟล์ยังอยู่ไหม
ครับ เจอแล้วครับ ยังมีไฟล์เอกสารอยู่ครับ
งั้นดีเลย เดี๋ยวตังปริ้นมาเลยนะ
ครับ
ต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆนะคะ ทำให้วุ่นวายไปหมดเลยอะ
ไม่เป็นไร ทุกคนน่ะมีผิดพลาดกันได้ อย่าคิดมาก ฉันว่าพวกเรามาช่วยกันเตรียมเอกสารต่อดีกว่านะ
ครั้งหน้า แกไม่โชคดีแบบนี้แน่
เยลลี่อย่าว่าฉันอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ ทำไมเธอถึงยังอยากทำงานที่นี่ล่ะ ทั้งที่เธอก็
พิการ ที่ฉันอยากทำงานที่นี่ เพราะว่าฉันอยากให้หลายคนได้รู้ ว่าคนพิการไม่ได้เป็นภาระใคร แล้วฉันก็อยากให้กำลังใจคนที่กำลังท้อ แล้วก็หมดหวังกับชีวิต กล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง
โห สุดยอดมากเลยเยลลี่ ฉันเนี่ยนับถือจิตใจที่กล้าหาญของเธอมากเลยนะ
ค่ะ
เยลลี่
เยลลี่ นี่เธอเป็นอะไรเปล่าเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรค่ะ พวกเราได้ยินเสียงดังมาก ตกใจแทบแย่เลย
มาทำงานวันแรก ก็สร้างปัญหาซะละ นี่ถ้าเกิดว่าโดนรถชนตายขึ้นมา จะทำยังไง
เนย คุณพูดแรงเกินไปหรือเปล่า เยลลี่เขาไม่เป็นไรอ่ะก็ดีแล้วนี่
ฉันก็พูดตามสิ่งที่ฉันเห็นปะ พิการก็ควรจะนอนอยู่บ้านปะ ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
เนย ฉันว่าแกลองเปิดใจและให้โอกาสเยลลี่สักหน่อยสิ
ทำไม ฉันต้องให้โอกาสคนพิการแบบนี้ด้วย คนแบบเนี้ยไม่สมควรได้รับโอกาสอะไรทั้งนั้นแหละ
เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเขาถึงไม่ควรได้รับโอกาสล่ะครับ
บอส
ผมถาม ว่าทำไมเขาถึงไม่ควรได้รับโอกาส
คือ ก็เขาพิการไงล่ะคะ มาทำงานก็ดีแต่เป็นภาระคนอื่นเขา
คงเป็นอย่างที่เขาพูดเลยค่ะพี่เฮด คนพิการอย่างฉันเป็นได้แค่ตัวภาระ
พี่เฮด
พี่งั้นเหรอ
ไม่เอานะเยลลี่ หนูอย่าให้ใครมาตัดสินตัวหนูแบบนี้สิ คนเราอะนะ ถ้ามีความตั้งใจ พี่ว่าทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ ไม่ว่าจะพิการหรือไม่พิการก็ตาม
บอสครับ ผมมีบางอย่างจะให้ดู
เยลลี่ทำอะไรของเธอเนี่ย ดูสิเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
คุณเนย คุณเป็นพนักงานดีเด่นมาตลอด ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าคุณจะทำเรื่องแบบนี้ได้อะ
บอสคะ เรื่องเนี้ยฉันอธิบายได้ค่ะ
จะต้องอธิบายอะไรอีก คุณรังแกได้ แม้กระทั่งคนพิการอะคนแบบคุณ ผมว่ามันไม่เหมาะกับบริษัทของผมหรอกนะครับ
แต่บอสคะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ผมไล่คุณออก
บอส
ผมบอกให้คุณออกไปไง ไป อย่าด้อยค่าตัวเองด้วยคำพูดที่ไม่ดีของคนอื่นเลยนะ พี่เชื่อในตัวเยลลี่นะ
สวัสดีค่ะลูกค้า ลูกค้าจองห้องพักไว้หนึ่งห้องเป็นห้องดีลักซ์วิวเมืองถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าช่วยอัปเกรดให้เป็นห้องสวีทหน่อยได้ไหมคะ
เออ ลูกค้าจะให้ฉันเปลี่ยนจากห้องดีลักซ์เป็นห้องสวีทให้ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เข้าใจผิดอีกแล้ว โอ้ยพูดถึงเรื่องเข้าใจผิดไอ้ฉันเบื่อมากเลย ฉันเพิ่งโดนนักร้องต่อต่อด่าเต็มเฟซไปหมด ขอโทษอิน นี่เข้าเรื่องเลย ฉันจะแนะนำให้รู้จักนี่คือนักรีวิวโรงแรมตัวแม่ระดับประเทศ ไหนๆพวกเราก็มาแล้ว ช่วยอัปเกรดเป็นห้องสวีทให้พวกเราหน่อยนะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้า ตามกฎทางโรงแรมเราไม่สามารถอัปเกรดเป็นห้องสวีทให้ได้จริงๆค่ะ
โอ้ยมันจะไม่สามารถอัปเกรดให้ได้ยังไงเราในเมื่อ
หยุด ฉันจัดการเอง
แกลุยเลย เอาให้หนักเอาให้หน่วง
นี่ เธอรู้จักฉันใช่ไหม
ค่ะ คุณลูกค้า
ถ้าเธอให้ห้องสวีทฉัน รับรองว่าฉันจะรีวิวอย่างดี
ขอบคุณคุณลูกค้าที่ให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะ แต่เรื่องนี้ตามกฎทางโรงแรมเราไม่สามารถทำให้ได้จริงๆค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าพักที่นี่ทางโรงแรมเรามี afternoon tea ให้กับลูกค้าทุกท่านที่พักเลยนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจรับเลยหรือว่าให้ไปเสิร์ฟที่ห้องดีคะ
นี่เธอรู้ไหมว่าฉันมีผู้ติดตามเยอะแค่ไหน ถ้าฉันโพสอะไรสักอย่างไปอะโรงแรมของเธอเจ๊งบงแน่
ฉันต้องขออภัยจริงๆค่ะ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ เรียกผู้จัดการมาเลยเรียกมาสิไหนผู้จัดการผู้จัดการ
คือว่าตอนนี้ผู้จัดการไม่อยู่ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
คุณรีบจัดการเอกสารพวกนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะ
ได้ครับ จู่ๆก็ตั้งใจทำงานขึ้นมาซะงั้น
คุณว่าไงนะ
เปล่าครับ
ฉันก็ต้องทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
แหมพูดจาดีๆก็เป็นเหมือนกันนะครับเนี่ย
โรงแรมก็จะใหญ่โต ถ้าผู้จัดการไม่อยู่ก็ต้องมีคนรับผิดชอบแทนผู้จัดการสิและที่ฉันขอมันมากมายนักหรอ ให้ฉันไม่ได้หรอแค่นี้อะ
นั่นมันคุณเฟอร์นักรีวิวชื่อดังนี่ครับ
ไปเรียกผู้จัดการมาเร็วๆสิ
ผู้จัดการไม่อยู่จริงๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันเป็นคนรับผิดชอบการเช็คอินของคุณ ยังไงก็คุยกับฉันได้เลยค่ะ
นี่ จะเป็นนกแก้วนกขุนทองหรือไงถึงพูดจาซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ยฉันบอกว่าให้อัปเกรดห้องฉันเป็นห้องสวีทไงนี่รู้ไหมว่าฉันเป็นคนดังผู้ติดตาม follower ของฉันเนี่ยหลายล้านมากช่วยให้เกียรติฉันด้วย
ฉันให้เกียรติลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาพักที่นี่นะคะ แต่เรื่องนี้ทางโรงแรมเราทำให้ไม่ได้จริงๆค่ะ
เฮ้ยถ้าเธอไม่ทำตามที่ฉันต้องการอ่ะฉันจะ complain โรงแรมนี้
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
เหมือนจะมีมากกว่านะครับ
นี่ คุณเป็นผู้จัดการที่นี่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ
เอ้า แล้วคุณเป็นใครผู้จัดการก็ไม่ใช่ เสนอหน้ามาทำไมยุ่งเรื่องคนอื่นไม่เข้าเรื่อง โรงแรมเนี้ยมันไม่มีผู้จัดการหรือไงฮะ
ผมถามว่ามีเรื่องอะไรกันครับ
คือว่า ลูกค้าสองท่านนี้เขาจองห้องดีลักซ์ไว้ แต่อยากอัปเกรดเป็นห้องสวีทนะคะ
งั้นก็เรียกเก็บเงินเพิ่มจากลูกค้าได้นี่ครับ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะสิคะ คือว่าลูกค้าท่านนี้เขาเป็นนักรีวิวชื่อดัง ชื่อว่าคุณเฟอร์ค่ะ เขาบอกว่าจะรีวิวโรงแรมให้เราฟรี โดยไม่คิดค่ารีวิว ถ้าเราอัปเกรดห้องให้อะค่ะ แต่ว่าฉันได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะคะ ว่าทางกฎโรงแรมเราไม่มีแบบนี้ค่ะ
นี่คือเฟอร์รารี่สีเขียว นักรีวิวโรงแรมชื่อดังระดับประเทศ
แล้วคุณทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
8 ปีค่ะ
ทำงานมาตั้ง8 ปีแล้ว เรื่องแค่เนี้ย คุณยังรับมือกับลูกค้านิสัยเสียแบบนี้ไม่ได้อีกหรอครับ
ว่าไงนะ ลูกค้าที่ใส่เสียงงั้นเหรอ
คนที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแม่นักรีวิวระดับประเทศจะมาอาละวาดอยากได้ห้องดีๆแต่ไม่ยอมจ่ายเงินเพิ่มทำไมคุณไม่บอกเขาไปตรงๆล่ะ ว่านั่นมันนิสัยของพวกโจร เรียกรปภ.มา แล้วไล่ออกไปได้แล้วครับ
นี่แกเป็นใครถึงกล้าว่าฉันแบบนี้ฮะ
ไม่ใช่ว่าดังแล้วจะมาขอใช้สิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่นเขาไม่ได้หรอกนะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม เข้าใจนะครับ มีอะไรก็พูดกับรปภ.เอานะครับ อีกเดี๋ยวรปภ.ก็เข้ามาแล้ว
นี่แกหยุดนะฉันบอกให้หยุดยังไงล่ะมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนหยุดนะหยุดนะหยุดนะ
แกใจเย็นๆก่อน แกไปถึงนักรีวิวระดับประเทศนะ มันจะดูไม่ดีเอา
แล้วไงฉันไม่สน ฉันไม่ทำอะไรผิดซะหน่อย
แก แต่ถ้ามีใครอ่ะไม่แอบถ่ายแล้วเอาไปลงโซเชียลอ่ะ มันจะต้องแย่แน่ๆ ดี
โอ๊ยฉันจะบ้าตายรายวัน คนในโซเชียลเนี่ยเจออะไรกันนักกันหนานะ
ใจเย็นนะแก หายใจเข้าแก ฮึบ โอ้ ซา หายใจเข้าแกโอ้ ซา ดีกันไหมแก
โอเค โอเค
ฮิคาปู
ฉันนะก็ไม่ค่อยจะแคร์เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่หรอกนะแต่วันเนี้ยฉันต้องได้ห้องสวีทเข้าใจไหม
ต้องขออภัยลูกค้าจริงค่ะ มันเป็นกฎของทางโรงแรมเราจริง
กดบ้ากดบออะไรเขียนไว้ตรงไหนวรรคไหนบอกฉันมาสิบอกมา
ฉันต้องขอโทษจริงค่ะ
ฉันไม่อยากได้คำขอโทษจากแก ฉันแค่อยากได้กุญแจเข้าใจไหมกุญแจ
คุณช่วยหยุดโวยวายสักทีเถอะครับ
ฉันไม่หยุด แล้วคุณจะทำไหม
ผมพูดดีๆด้วยแล้วนะครับ
แล้วแกเป็นใครแกไม่รู้เหรอว่าฉันเนี่ยเป็นนักรีวิวตัวแม่ระดับประเทศด้วย
ผู้จัดการตรงนั้นน่ะ ออกมานี่หน่อยสิ
ค่ะ คุณเฮดมีอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นหนึ่งผู้จัดการก็ควรจะต้องปกป้องพนักงานหน่อยสิครับคุณมัวแต่ทำอะไรอยู่รีบเรียกรปภ.มาเดี๋ยวนี้
ค่ะ รับทราบค่ะ
ทำหน้าที่หน่อยสิครับคุณผู้จัดการ
อ๋อ เธอนี่เองผู้จัดการที่นี่งั้นเหรอ แอบมาตั้งนานออกมาสักที เธอต้องจัดการห้องฉันเดี๋ยวนี้เลย อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะอีโม่งดำ
ผม บอกให้ออกไป มาเล่นเกมด้วยกันเดี๋ยวนี้
ไม่เล่นเว้ย คุณคะ ขอยืมเสื้อหน่อยค่ะ นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยฉันขอยืมแป๊บนึงนะคะ แต่ว่า ขอบคุณนะคะที่ให้ยืมเสื้อ ฉันจะเก็บนะคะคุณ
ขอบคุณครับ คุณทำอะไรเนี่ย
อย่าเสียงดังไปสิคะเดี๋ยวพวกมันก็ได้ยินหรอก
ไปไหนแล้วลูกพี่ หายไปไวจัด
คิดว่าฉันมองเห็นอะไรไหมล่ะ
เอ้า พี่ก็ขึ้นก่อนดิ
อ๋อเออว่ะหายไปแล้วจริงด้วย
ผมว่าไปทางนั้นนะ
เออ
ไป
หรือว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอ๊ย ขอโทษค่ะ
ดูเหมือนว่าสองคนนั้นเขากำลังตามหาคุณอยู่นะ ให้ผมเรียกพวกเขาให้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
คือว่าฉัน
มาอยู่ที่นี่นี่เอง ผมตามหาตั้งนานเนี่ยขอรับคุณเฮด
ตามหาผมทำไมอ่ะ มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
อ๋อคือว่า แม่บ้านที่คุณเฮดให้สมัครเข้ามาวันนี้นะครับ ไม่มีใครคนไหนเลยที่เข้าเกณฑ์ที่คุณเฮดตั้งไว้นะขอรับ คุณเฮดอยากจะให้ผมรับสมัครใหม่อีกไหมขอรับ
ไม่เป็นไรครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันไว้ ไปก่อนค่ะ
ผมเอาคนนี้แหละครับ
ฮะ
คุณช่วยมาเป็นแม่บ้านให้ผมนะครับ
หน้าฉันเนี่ยนะคุณบ้าไปแล้วเหรอคะขนาดฉันอะยังเอาตัวเองไม่รอดเลยจะไปดูแลคนอื่นได้ยังไงขอบคุณสำหรับความหวังดีนะคะฉันขอตัวก่อนค่ะ
ผมให้เดือนละ100,000 บาท
ได้เลยค่ะนายท่านฉันพร้อมรับใช้ทุกอย่างเลยค่ะ
คุณเฮดขอรับผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหนเราก็ไม่รู้กระผมเกรงว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะขอรับ
ผมเชื่อในตัวเธอ
อาหารเย็นของคุณเฮดในวันนี้เป็นหน้าที่ของเธอทำให้ดีที่สุดถ้าไม่อยากถูกไล่ออกในวันแรกโจทย์ของเธอในวันนี้ก็คือ ทำกับข้าว4 อย่างและซุปอีก1 อย่างเธอมีเวลาแค่60 นาทีเข้าใจไหม
ฉันทำกับข้าวเป็นไปที่ไหนล่ะ
เธอว่าไงนะ
ค่ะเชฟไม่ต้องห่วงฉันสู้ตายค่ะ
เอาไปจุดเตาแก๊ส
บ้านก็ออกจะรวยใช้เทียนจุดแก๊สเนี่ยนะ
บ่นอะไรอีก
ค่ะเชฟ น ประมาณนี้แหละน่าจะได้ อ้าว เครื่องปรุงอะ ลืมซื้อ โอเคก็ไปซื้อเครื่องปรุง
ทำไมควันมันเต็มบ้านแบบนี้เนี่ย คุณแม่บ้าน คุณแม่บ้าน หายไปไหนของเขาเนี่ย
ได้เครื่องปรุงมาแล้ว คุณเฮด
คุณเฮดค่อยๆนั่งนะขอรับ ไม่น่าเลยคุณเฮดเพราะเธอคนเดียวคุณเฮดถึงต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ คุณเฮดขอรับไล่ผู้หญิงคนนี้ออกไปเลยครับถ้าไม่อย่างนั้นบ้านของคุณเฮดเละแน่ๆครับ
ฉันขอโทษค่ะ ฉันจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
ขอโทษแล้วมันหายไหม
พอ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 ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วไปคุณออกไปก่อน
แต่ว่าคุณเฮด
ผมบอกให้คุณออกไปก่อนไง
ขอรับ
ฉันนวดขาให้นะคะคุณท่าน
อ้าวเฮด ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ พอดีว่าฉันมาตรวจครรภ์ ได้ยินข่าวว่าคุณอยู่ห้องนี้บังเอิญจังเลยนะคะไม่คิดเลย ว่าจะได้เจอคุณที่โรงพยาบาลด้วย เอ้า คุณเป็นอะไรไปอะคะ เจอแฟนเก่าทั้งทีไม่คิดจะลุกขึ้นมาทักทายกันบ้างหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> ฉันลืมไปอะค่ะ คุณลุกขึ้นมาไม่ได้นี่นา
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ ฉันได้ยินเรื่องของพวกคุณสองคนมาหมดแล้วล่ะค่ะ ตอนที่คุณคบกับคุณเฮดคุณเฮดเขาก็ซื้อบ้านซื้อรถให้กับคุณแต่พอคุณเฮดเขาเกิดอุบัติเหตุต้องเข้าโรงพยาบาล คุณไม่เคยมาเยี่ยมหรือมาดูแลเลยด้วยซ้ำ แถมไม่พอ ยังหักหลังคุณเฮด ไปคบกับคุณก๊อต ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเขาอีก คุณเฮดเขายังไม่ทันหายดีเลยด้วยซ้ำพวกคุณสองคน ก็ประกาศว่าจะมั่นกันแล้ว หน้าไม่อายเลยนะคะ แต่ดูๆไปแล้วพวกคุณสองคนก็ดูเหมาะสมกันดีค่ะ แต่ฉันขอถามเลยหน่อยเหอะ จิตใจของพวกคุณสองคนอะทำด้วยอะไรหรอ
แล้วนี่เธอเป็นใครอะคะ ถึงกล้ามาว่าฉันแบบเนี้ยปากดีดีนี่ แต่ก็ช่างเหอะ ฉันไม่เถียงกับคนแบบเธอหรอกนะ เสียเวลา ฉันจะบอกอะไรให้นะคะเฮด ว่าที่สามีของฉัน จะได้เป็น CEO คนใหม่ ของบริษัท My Pony Studio นะคะ จะบอกให้
อย่าเสียใจไปเลยนะน้อง ความหล่อสู้พี่ไม่ได้เนี่ย ก็เหนื่อยหน่อยนะ
อย่ามั่นใจไปหน่อยเลย คุณปู่เขายังไม่ได้ประกาศเลยนี่ครับ แล้วพวกคุณจะแน่ใจได้ยังไง
แหมแหมแหม ก็ดูสภาพร่างกายของคุณสิคะ นี่ยังคิดว่าตัวเองจะเป็น CEO ได้อยู่เหรอคะ ฉันว่าคุณอะเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าคุณเฮดเขามีปัญหาตรงไหน
ไม่ใช่แค่เธอหรอกนะที่รู้ ขนาดเด็กอนุบาลยังรู้เลย ปัญหาก็อยู่ตรงที่ เขาพิการยังไงล่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ปัญหาคุณเฮดอยู่ที่สายตาค่ะ ที่เอาไว้ประเมินคนก็เลยหลงผิดไปคบคนต่ำๆอย่างคุณเนี่ยคะ
ทำอวดดีไปเถอะ เธอมันก็แค่แม่บ้าน ก็อยู่ส่วนของแม่บ้านไปสิอย่ามาสะเอะยุ่งเรื่องของเจ้านาย
คุณเฟิร์นเขาไม่ใช่แม่บ้านหรอกนะครับ เขาเป็นว่าที่ภรรยาคนใหม่ของผมในอนาคตต่างหาก คุณเฟิร์นเขาพูดว่าไง ผมก็ว่าตามนั้นแหละ
อย่าเพิ่งดีใจไปหน่อยเลยค่ะ รอดูวันประชุมผู้ถือหุ้นดีกว่า ว่าใครจะชนะ ไปกันเถอะค่ะที่รัก อยู่ตรงนี้แล้วมัน อึดอัด
คอยดูแล้วกัน คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันจะอยู่ตรงนี้ข้างๆคุณเองค่ะ คุณเฮดคะ ทำไมทำหน้าเคร่งเครียดแบบนั้นล่ะคะ
ก็มีเรื่องให้คิดนิดหน่อยนะ
นี่ค่ะช็อกโกแลตคุณเฮดเอาไปกินนะคะจะได้อารมณ์ดีขึ้นบ้าง พรุ่งนี้อ่ะคุณเฮดต้องไปต่อสู้กับพวกบอร์ดบริหารฉันก็เลยมาให้กำลังใจก่อนนะคะ พรุ่งนี้สู้ๆนะคะฉันมั่นใจว่าคุณอ่ะเอาชนะพวกนั้นได้อยู่แล้ว
ครับ
คุณเฮดขอรับคุณเฮด เกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับโปรเจกต์ที่คุณเฮดจะใช้นำเสนอในงานประชุมผู้ถือหุ้นนะครับมันหายไปแล้วขอรับทำไงดีขอรับ
ว่าไงนะ
ดูเหมือนว่าการประชุมผู้ถือหุ้นวันนี้ ว่าที่สามีของฉันคงได้เข้าชิงตำแหน่งประธานคนเดียวสินะ
คุณรู้ได้ไงคะ ว่าคุณเฮด จะไม่ได้เข้าชิงตำแหน่งประธานบริษัท ขนาดคุณอะ ยังมานำเสนอแทนสามีคุณได้เลย ฉัน ในฐานะว่าที่ภรรยาของคุณเฮด ฉันจะนำเสนองานแทนเขาเองค่ะ
ตลกสิ้นดีเธอคิดว่าที่นี่เป็นสนามเด็กเล่นหรือไงกลยุทธ์ทางการค้าเธอรู้เรื่องไหมต้องนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษเธอพูดได้หรือเปล่า อย่าคิดว่าตัวเองเป็นแฟนเฮดแล้วจะทำอะไรก็ได้เพราะถึงยังไง เธอก็แพ้อยู่ดี
ยังไม่ทันได้เริ่มเลยแล้วคุณรู้ได้ไงคะว่าฉันทำไม่ได้
ฉันขอเตือนเธอไว้เลยนะอย่าเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ดีกว่า เดี๋ยวขายขี้หน้าคนอื่นเปล่าๆ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะเนี่ยหรือว่าว่าที่ภรรยาของคุณเฮด จะไม่กล้ามา คงอายจนหนีไปแล้วมั้งคะ
ขอโทษที่ทำให้ทุกท่านรอนานนะคะ พอดีว่าฉันไปเตรียมกลยุทธ์ทางการค้ามาค่ะ ฉันจะนำเสนอเลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคุณเฟอร์จะเก่งขนาดนี้ฉันขอชื่นชมเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณส้ม ถ้าหากท่านไหนมีข้อสงสัยอะไร สามารถถามได้เลยนะคะ
เป็นไปได้ไง ข้อมูลพวกนั้นฉันลบออกหมดแล้วนี่แล้วเธอไปเอาข้อมูลมาจากไหน
นี่ คุณหมายความว่ายังไงอะ
คือว่ามัน
ฉันคิดไม่ถึงเลยนะแค่ตำแหน่งประธานบริษัทคุณก๊อตกับคุณเยลลี่ถึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ พวกคุณสองคนอะถูกตัดสิทธิ์ละ
โถยเธอมันบ้าไปแล้วอะรู้ไหมว่าเธอทำฉันอับอายขายขี้หน้าแค่ไหนอะ
แต่ว่าที่ฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะก๊อตเดี๋ยวก่อนสิ ก๊อต
คุณทำได้ยังไงครับ
ฉันก็แค่ กู้ข้อมูลในคอมพิวเตอร์มาค่ะ
แต่ คุณเคยบอกว่าคุณไม่ได้เรียนไม่ใช่เหรอครับ ทำไมถึงเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ล่ะ
อ๋อ คือฉัน เคยเป็นนักศึกษาเอกคอมพิวเตอร์ค่ะ แต่ฉันเรียนไม่จบก็เลยต้องออกมาทำงานใช้หนี้ให้ที่บ้าน
ทำได้ขนาดเนี้ย ก็เก่งมากๆแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ